โอเคค่ะ3 2 1ไปเลยอ่ะมันก็
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บัโทมัสครับ
บ ก้องครับ
ในการความชัดอ่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้แฟนๆมากันแบบแน่นกาดฟ้าเลย
ก็ดีใจมากๆครับที่แบบมีพี่ๆแฟนคลับมารอเจอพวกเราก็คือวันนี้ก็ตื่นเต้นมาก
ครับ
ก็คือเมื่อคืนก็คือนอนไม่หลับ
ใช่จริงแบบลงใน
X
แอป X yes
แล้วก็ตอนเช้าก็คือผมมาตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้ว
อืม
แต่ว่าตื่นก่อนเวลาปลุก
อืม
1 ชั่วโมง
ตกลงได้นอนกี่ชั่วโมง
อืม
แน่นอนประมาณ5 ชั่วโมง
โอ้เยอะแล้ว
<laughs>
เยอะแล้ว
ครับผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆที่แฟนๆทุกคนได้แบบมาหาพวกผมได้มาแบบให้กำลังใจพวกผมครับแล้วก็แบบมีแฟนๆทางบ้านที่แบบดูไลฟ์ของเราอยู่ครับก็ขอบคุณมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้พวกผมแล้วก็พวกผมจะสู้ๆแล้วก็จะเต็มที่ในเรื่องนี้ครับ
อ่า
เราตื่นก่อน1 ชั่วโมงตื่นมาทำอะไรคะก้อง
คือตื่นมาแล้วแบบ
ตื่นมาปลุกพี่โทหรือเปล่า
คือผมตื่นมาฉี่ก่อน แล้วเสร็จแล้วก็คือแบบพยายามจะกลับมานอนต่อแต่ว่านอนไม่หลับก็เลยลุกขึ้นมาอาบน้ำเลยแล้วก็รอเวลามา
อ่า ครับ ถือว่าเป็นคนตื่นเร็วเนี่ย
เป็นคนตื่นเร็ว
อืม
นานๆทีตื่นเร็ว
ต้องให้ของโทรมาต้องให้ใครโทรไปปลุกหรือเปล่า
ครับอ๋อ ไม่มีครับผมปลุกเองครับผม
เมื่อเช้าพี่โทมัสตื่นก่อนเพราะว่าแบบต้อง
ใช่
มาที่นี่ก่อนแต่ว่าลืมมาผ้าห่มมา
ว่า ใช่ครับก็เลยแบบทักน้องก้องไปแบบทักบอกว่าเออแบบน้องก้องแบบขอผ้าห่มหน่อยแบบเพราะพี่หนาว ครับ
แต่คือมันไม่หนาวเลยมันร้อน
ใช่แบบของก้องแบบในห้องแต่งตัวเอ้ย
<laughs> ห้อง
ในห้องแต่งหน้าครับแบบน้องก้องบอกว่าไม่หนาวแต่ผมหนาวครับ
อ่า
หนาวเพราะว่ากล้องยังไม่มาหรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วก็มา
กล้องมาเหรอโหร้อนเลยครับ
<laughs>
อ่ะความพร้อมเราสองคนแค่ไหนบ้างเอ่ยเพราะว่า
ก็
ตั้งแต่แบบ fitting มา เนอะเราก็ได้มีการเวิร์กช็อปกันมาแล้วด้วย
ก็รู้สึกว่าตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วที่จะถ่าย
ครับผม
ครับผมก็
พวกเราพร้อมมากๆเลยครับที่ ในการถ่ายเนาะครับผม
ครับก็แล้วก็ไปเวิร์กช็อปกันมา ก็จะถึงเวลาแล้วที่เราจะได้เอา skill ที่เราไปร่ำเรียน
เวิร์กช็อปมาครับ
มาลงสนามจริงครับ ก็
อืม
รู้สึกว่าแบบสนิทกับทุกคนใน
มากขึ้น
โปรเจกต์มากเลยก็แบบ
ครับ
สนิทมากกว่าวันแรกเยอะมากครับก็สามารถคุยได้ทุกเรื่องเป็นคนที่แบบ
ใช่ครับ อืม
รู้สึกว่าพวกเราทุกคนคือแบบเป็นคนที่นิสัยคล้ายๆกัน แล้วก็แบบมันจะมีบางอย่างที่คลิกทำให้
ใช่
มันแบบมัน flow ได้ครับ
แบบอยู่ในวัยเดียวกันเนาะก็แบบเออสนิทกันมากขึ้นแล้วก็แบบมีอะไรเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันชอบอะไรเหมือนกันครับก็รู้สึกว่าแบบเออเคมีของแต่ละคนก็
อ๋อใช่
แบบ ยังไงดีเข้ากันมากขึ้นครับแล้วก็แบบเข้ากันมากๆเลยครับผมส่วนตัวผมเองนะครับแบบผมได้เวิร์กช็อปพวกผมอะครับได้เวิร์กช็อปมาเยอะมากๆแล้วแบบหนักมากๆเลยครับก็รู้สึกว่าตอนนี้แหละครับแบบมั่นใจมากๆเลยว่าพร้อมที่จะถ่ายแล้วครับ
ผู้กำกับเขาฝากให้เราแบบว่า ทำการบ้านเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างไหมเอ่ย
อ่า
มีครับมีครับก็ทำการบ้านเรื่อง voice ครับแล้วก็การออกเสียงครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เก่งภาษาไทยก็เลยแบบไปฝึกเรื่องการพูดมาครับก็ จะ สู้ๆตรงนี้ครับแต่รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นมากๆแล้วครับตั้งแต่ตอนแรกที่แบบพูดแบบพูด แบบพูดห้วน
พวดอะไรพวด
พูดเบา
อ๋อ
ครับพูดเสียงเบาครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มที่จะพูดช้าลงใจเย็นลงครับแล้วก็พูดชัดขึ้นครับ
ครับผมของก้องก็เป็นเรื่องเดียวกันเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบตอนถอดเหล็กมาคือมันไม่ค่อยถนัดเลยแต่ว่าก็ต้องแบบ คือพวกเราได้การบ้านมาทุกวันก็คือให้อัดเสียงแบบอ่านหนังสือส่งให้พี่ต้นน้ำเป็นคนแบบเช็คว่าก็คือแบบพวกเราก็
ใช่
ทุกคนเลยก็คือทุกวันเลย
ทุกวันเลย อืมเราส่งทุกวันไหม
ทุกวันเลยถ้าไม่ลืมก็จะส่งทุกวันเลย
เออ
ได้รับคำชมบ้างไหมเอ่ยเป็นยังไงบ้างเขาชมว่าเราเป็นยังไงพัฒนาขึ้นแค่ไหน
อ๋อเขาบอกว่าแบบหล่อดี <laughs> หล่อเล่น
อ๋อ คำชมก็มีเอาจริงที่แบบผมได้ยินมาบ่อยมากเลยนะครับอันนี้ไม่รู้แบบเกี่ยวกับ acting หรือเปล่าแต่บอกว่าโทมัสหล่อขึ้น
เฮ้อ
<laughs>
ก็รู้สึกว่าพวกเราทุกคนก็คงพัฒนาแหละครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามในซีรีส์ว่าแบบพวกเราจะแสดงกันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนแต่คือแบบพวกเราก็พยายามแล้วเราก็จะทำให้ดีที่สุดในการถ่ายทำครับ
ครับผมพูดตรงๆเลยว่าพวกเรานะมี charisma และมีเสน่ห์มากขึ้นครับรู้สึกว่าแบบทุกคนมันมีออร่าอืม
เฮ้ย
ครับใช่
วันนี้ก็คือโทมัสมาเพื่ออวยทุกคน
ใช่
จริง
มาเพื่ออวยทุกคน
ครับ ครับผมฝากฝาก cast ของพี่กี่หมื่นฟ้าได้วยครับ
พี่กี่หมื่นฟ้า
กิบใช่ครับ
อะอย่างเรื่องนี้นะอย่างคู่เราเนี่ยทุกคนก็เห็นเคมีมาตั้งแต่ในเรียลิตี้เนาะเออแล้วพอมาถึงวันนี้เราคู่เราเคมีของเราเรามองว่าเป็นยังไงบ้ ความเข้ากันใด
ก็รู้สึกว่าแบบเราก็สนิทกันมากขึ้นเพราะว่าเมื่อวานก็เพิ่งครบรอบ6 เดือนที่เราได้แบบเป็น
อ่าใช่ครับ
partner กันจริงๆก็รู้สึกว่าเราก็แบบมีรู้ detail เล็กๆน้อยๆของกันและกันว่าแบบสมมติไม่ชอบกินอันนี้ชอบกินอันนี้ไม่ชอบทำอันนี้ก็รู้สึกว่า พวกเราก็แบบพัฒนาไปเรื่อยๆครับก็รู้สึกว่ามันจะ ออกมาดีแน่นอนก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูว่า
ออกมาดีแน่นอน
ในซีรีส์เนี่ยพวกเราจะออกมาเป็นยังไงจะเคมีตรงตามที่ทุกคนคาดหวังไว้หรือเปล่านะ
อืม ครับ สำหรับผมนะครับพูดจริงๆเลยว่า เป็นการพัฒนาที่ค่อยๆเดินค่อยๆไปครับเราจะไม่รีบแล้วก็จะค่อยๆไปมาอย่างมั่นคง
อ่า
ครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าแบบก็โชคดีมากๆเลยที่แบบมีน้องก้องเป็นคู่ครับก็อยู่มาแล้วแบบ6 เดือนเนาะก็ขอให้อยู่อย่างนี้ไปต่อนานๆเลยครับ
จ้ะ
แบบ60 ปีเลย
โอ้โห
อัน
คุณ
นี้ส่วนตัวหรือกี่หมื่นฟ้าเนี่ย
ครับอันนี้กี่หมื่นฟ้าครับกี่หมื่นฟ้าครับผม
อ่า
ก็เดี๋ยวฝากด้วยนะครับ
อันนี้เขาบอกเราหรือยังคะว่ามีกี่ EP
กี่ EP อันนี้เดี๋ยวต้องรอ
รู้ รอติดตามนะครับเพราะว่ารู้อะไร
โอ้ย
อย่ามาพูดอะไรตรงนี้นะ
ไม่เพราะว่า EP อะมันจะอยู่ใน slate ใช่ไหม
อ๋อใช่
แบบเลข EP จะอยู่ใน slate ครับ
เป็นการใบ้หวยนะครับทุกคน
อ่า
ใช่ครับ
แสดงว่าเขาก็บอกแล้วไงใช่ป่ะ
ก็ไปลอง
ครับผม
เขาบอกแล้วใช่ไหมเพราะเขาเขียนที่ slate แล้วนี่
เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รอติดตามครับผม
ครับเพราะแบบ
ครับผม
ไม่พูดดีกว่า
เราไม่พูดดีกว่าครับ
อ่ะฝากเลยกันนะคะฝากคู่เราหน่อยแล้วก็ฝากให้ทุกคนติดตามกี่หมื่นฟ้าเนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับผมก็ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนช่วยกันติดตาม
กี่หมื่นฟ้าครับ
ครับแล้วก็ฝากติดตามพวกคู่พวกเราด้วยคือพี่หมื่นฟ้ากับน้องที่รักแล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนที่แสดงเรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับคือพวกเราทุกคนนี่คือเต็มที่
เต็มที่กันมากๆครับ
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงผมจะพูดเต็มเพราะเต็มที่เนี่ย
ผมรู้อยู่แล้ว
โอเค ถึงไหนแล้วนะ
โอเคครับเต็มที่กับการถ่ายทำและทุกอย่างเลยครับเพราะว่าพวกผมนั้นตั้งใจ ทำ และจะทำให้มันออกมาดีที่สุดในเวอร์ชันของพวกเราครับผมก็จะเป็นพี่หมื่นฟ้าในเวอร์ชันของผมที่ดีที่สุดและน้องก้องก็จะเป็นน้องที่รักในเวอร์ชันของน้องที่ดีที่สุดแล้วก็เดี๋ยวขอฝาก
ครับผม
cast พี่ๆทุกคนกี่หมื่นฟ้าด้วยครับถูกไหมถูกแล้วโอเคครับก็มีแบบน้องป๋อเล่นเป็นพันลีแบบเป็นน้องชายผมนะครับก็รู้สึกว่าเอ้ย
ถูกแล้ว อ่า
cast ตรงมากแบบหน้าเหมือนกันเลยแบบมาจากมัธยมเดียวกันด้วย
อืม
ครับแล้วก็ฝากพวกแก๊งๆเพื่อนเนาะแบบน้องแพทแล้วก็อินนะครับแบบ
ใช่ครับ แล้วฝากแกงเพื่อนพี่โทมัส
ใช่ครับ
แล้วก็พี่ดอมแล้วก็พี่เบฟด้วยนะครับผมก็
ครับผม แล้วก็ฝากพี่โอด้วยครับ
พี่โอด้วย
ฝากผู้กำกับด้วยไหมฝากผู้
ฝากพี่ก้าด้วยฝากร่วมกับทีมงานนักแสดงฮะทีมงานเบื้องหลังนักแสดงทุกอย่างทุกคนเลยครับก็
ฝากพวกกับฝากพี่ก้าด้วยครับ ครับผม
ครับผม
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับทีมกี่หมื่นฟ้าครับก็
เฮ้ย
รอติดตามกันเลยครับ โอเค
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั บ